ค่ะพี่น้องคะเผยความรู้สึกของน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะ ที่ได้มาอยู่กับพ่อจ๋าพงศกรเต็ม1 ปีมื้อวานที่ผ่านมาสาวคำพ้อย
ค่ะถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดี แล้วก็มาฟังความรู้สึก
ค่ะ
ว่าตั้งแต่อีหล่ามาอยู่นี่มีความรู้สึกอย่างไรบ้างนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีอีกเมื่อวานเลยก็ได้เนาะแต่เราไปเฮ็ดไปฟังอิหยังมาแบบเออนั่นแหละพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าเลิศ
แล้ว ค่ะอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้มาฟังคำเว้าของเด็กน้อยอายุ
ค่ะ
11 ขวบผู้นี้ค่ะ ที่ได้เผยความรู้สึกข้างในออกมาให้พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ได้ฟังนำค่ะพี่น้องค่ะว่า เด็กน้อยผู้นี้มีคำคิดความคิดความอ่านเป็นแบบใดพี่น้องมาฟังความรู้สึกของ
ค่ะ อืม
น้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะ
ค่ะ แต่เชื่อว่าแฟนคลับหลายคนคงจะได้ฟังแล้ว เพราะว่าพี่น้องคะคนเบิ่งคลิป
อืม
คนมาฟังความรู้สึกน้องน่ะ เยอะแยะมากมายเลยแต่ถ้าใครได้ดูแล้วก็สามารถดูอีกครั้งได้นั่นเองค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาต
แต่เฮาแฮ่งเบิ่งดู
แม่น
อืม
มื้อนี้พี่น้องคะเบิ่งหลายรอบแรง
ค่ะ
แม่นค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเสียงให้ฟังเลยค่ะ สักครู่นะคะ อืม
ลากะขอขอบคุณ โอกาสจากพ่อนกพงศกรและก็ย่าโนนาแหลด้วยค่ะ กะฮักพี่น้องสุผู้สุคนฮัก คนในวงเบิดทุกคนเลยค่ะมื้อนี้ถึงว่าสิเป็นวันครบรอบ1 ปีของอีหลา อีหลาก็บ่มีหยังให้พี่ๆและก็พ่อและก็ย่าดอกค่ะ มีแต่ความฮักให้ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนพี่น้องสุผู้สุคนที่มาฮักอีหลาค่ะ ขอบคุณค่ะ
พ่อเพิ่นให้เลยเด้สาวคำพ้อย
อืม
อืม อืม ความรัก ย่าเพิ่น
อืม
อืม
นี่เลย
ค่ะ
ถือว่าเป็นเออ
เป็นจั่งใดพี่น้องเบิ่ง
พี่น้องคะ
อยากให้พี่น้องได้ฟังความรู้สึกของเด็กน้อยผู้นี้ คือจั่งรู้จักคำเว้านั่นแหมสาวคำพ้อยเออ
ค่ะ แม่น
เออ
แบบเออ ขอบคุณแม่ๆทุกคนขอบคุณ
ขอบคุณ ค่ะ
พ่อจ๋า
โอกาส
เออค่ะ
ขอบคุณโอกาสที่พ่อจ๋าให้อีหล่ากับทางย่านุให้อีหล่าค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ถึงน้องอ๊ะอายสกุณาพรก็ถือว่าเป็นเด็กน้อย
อืม
ผู้หนึ่งที่มีความคิดความอ่านออกมาได้ คือผู้ใหญ่แรงสาวคำพ้อย
แม่นรู้สึกว่าเออ
อืม
น้องก็เก่งขึ้นนะ เพียงแค่อายุแค่นี้ คือจั่งบ้านเราเนาะ อายุส่ำนี้ก็เฮ็ดอิหยังพี่น้องคะก็สิบ่หาเลาะเล่นบ่เออ
เฮ็ดหยังบ่ทันเป็นเด้เออ 11 ขวบ ป.6 บ่สาวคำพ้อย
ค่ะ แนะแม่ ป .5 ป .6
ป .5 เออ จะขึ้นป.6
อืม
ค่ะพี่น้อง
แม่นค่ะ ก็ถือว่าดีเนาะ
นี่ล่ะ ดีสิสำหรับความสามารถของน้องอ๊ะอายสกุณาพร
เก่ง ค่ะ
แฟนคลับ FC หลายคนก็สิพอรู้แต่สำหรับเฮาที่ติดตามตลอด คือเห็นพัฒนาการของน้องคือแบบก้าวกระโดดแรงสาวคำพ้อย
ใช่ แล้ว
ความพัฒนาการของน้องคือแบบเก่งขึ้นนำซุมื้อ
เออๆ ค่ะและที่สำคัญคือต้องขอบคุณคุณย่า
อืม ค่ะ
ที่แบบว่าคอยสั่งสอนอีหล่าคอยอบรมคอยบอกคอยสอนทุกเรื่องราวจนมาฮอดแบบมาเป็นลูกพ่อจ๋าเนาะเพราะว่าตั้งแต่สมัยแต่กี้ก็อยู่กับย่าอยู่กับย่าค่ะอันนี้คือเป็นบุคคลสำคัญเลย
อืม ใช่ อยู่กับย่า อา ใช่ คือ
ค่ะ
ย่าเพิ่นก็สอนลูกได้ดี มี FC หลายคนเดะที่เพิ่นเข้ามาชมไปถึงคุณย่า
อืม
คุณย่าลำนะที่เลี้ยงหลานได้ดีแรงเพิ่นว่าคือปลูกฝังเมล็ดพืชตั้งแต่น้อยๆแบบมีคุณภาพค่ะ
แม่นค่ะ อืม
แล้วย่าลำ ย่าลำดวนของน้องอ๊ะอาย สกุณาพรคือถือได้ว่าเป็นคนที่มีความมุมานะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาตั้งแต่น้อยเลยพี่น้องคะเท่าซุมื้อนี้ก็ถือว่าชีวิตดีขึ้นเนาะสาวคำพลอย
อืม แม่นดีขึ้นมากพี่น้องคะเพราะว่าแต่กี้ก็จั่งใดล่ะไม่มีโทรศัพท์บ่มีแบบของเล่นคือเขา
ค่ะ อืม ค่ะ
ปู่กับย่าไปอั่นหยังเกาะไปก่อสร้างบ่ก็ไป
แม่น
นำไปนอนนั่นนอนนี่ก็นอนไปเบิดพี่น้องนี่แหละ
อืม ถือว่าน้องอ๊ะอายเป็นคนมีความคิดตั้งแต่ก่อนหน้าจะมาอยู่กับพ่อจ๋านี่ก็มีความคิดคือว่าย่าแบบอยากกินหยังก็บ่ค่อยได้กิน
ค่ะ อืม
บางมื้อย่าก็มีงานทำบางมื้อก็บ่มีงานทำแต่วันไหนที่น้องไปร้องเพลงได้เงินมา
อืม อืม
ย่าเพิ่นเว้าดอกข้อยเห็นเพิ่นสัมภาษณ์เพิ่นว่า
ค่ะ
มื้อใดได้เงินมาก็บอกว่า เนี่ยเรามีตังค์แล้วย่าอยากกินอะไรเราก็จะได้กินเพิ่นว่า
อืม
คือมีความคิดความอ่านมาตั้งแต่น้อยแล้วสาวพลอย
แม่นค่ะ ตอนนี้ก็เหลืออย่างเดียวคือเก็บเงินซื้อที่ดินซื้อบ้านเฮ็ดสร้างบ้านอะนะก็คือเป็นความฝันอีกอย่างหนึ่งที่น้องอยากมีมากพี่น้อง
ค่ะ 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 แต่เชื่อมั่นว่าพ่อจ๋าพงศกรคงจะสานฝันให้ลูกสาวแบบถึงฝันแน่นอนสำหรับ
เออ แม่น
พ่อผู้นี้มีแต่ให้อยู่แล้วสาวคำพลอยแม่นบ่เจ้าว่า
ค่ะ อันนี้เราเชื่อว่าคือจั่งบอสว่าเก็บเงินไว้ให้อีหล่าพร้อมแล้วก็เอาให้ย่าให้น้องพร้อมแต่ว่า
อืม ค่ะ จัดสรรปันส่วนเรียบร้อยค่ะพี่น้อง
แม่นที่สำคัญคือบอสจะเป็นคนเก็บไว้ให้เลย
ค่ะ
แม่นตอนนี้สิหลายบ่โทรบ่ยาย
โอ๊ยหลายตั่ว
แม่นบ่
เพิ่นบ่ได้ไปเอา คือบ่ต้องไปคิดนำเด้อพี่น้องขาว่า เคยมีเนาะก่อนหน้านั้นพี่น้องก็สิได้เห็นแล้วล่ะว่า
อืม
เคยมีคนเข้าไปคอมเมนต์แซะแหน่ว่า ย้านพ่อจ๋าไปเอาเงินของลูกจั่งซั้นจั่งซี้เนาะเคยมีเรื่องราวมาแล้ว
อืม หลากหลาย
อย่าคิดค่ะพี่น้องขามีตั้งแต่สิจกตืมให้หาเพิ่มให้ค่ะสำหรับพ่อจ๋าพงศกรเพิ่นมีแต่ให้อยู่แล้วค่ะ
แม่น อืม
แล้วเพิ่นก็ต้องสานฝันให้ลูกเพิ่นให้ไปถึงฝันฝั่งฝันจนได้สาวคำพลอย
แม่นค่ะแล้วเมื่อคืนที่เราพูดไปเนาะ
ค่ะ
แฟนคลับร้อยทั้งร้อยบอกว่าน้ำตาไหลไปกับอีหล่าร้องไห้น้ำตาซึมผ่านหน้าจอเลย
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นอินไปนำแบบเออเข้าใจความรู้สึกของน้องแบบลึกๆเข้าไปเลยเนาะว่าเออเนี่ยกว่าจะผ่านอะไรมาได้กว่าจะประสบความสำเร็จแม่เข้าใจ
อืม มันคือหน้ามือเป็นหลังมือเดะสาวคำพลอยเราลองหลับตาเบิ่งจาก
ในเรื่องราวนี้ ค่ะ
ถ้าเป็นชีวิตเราน่ะเอาชีวิตเราที่อยู่กับย่ามาเคยเฮ็ดงานเคยอึดเคยอยากมาแล้วมื้อหนึ่งชีวิตมา
อืม
พลิกกลับขึ้นมาเป็นหน้ามือเป็นหลังมืออิหยังซี้แหมพี่น้อง
อืม ค่ะ
ซึ่งจั่งเราก็ปลื้มอะสาวคำพลอย
แม่น
เออซับ
เราอัดข่าวน้องมาตั้งแต่มื้อแรก
มื้อแรกเลยพี่น้อง
แล้ว ตั้งแต่บอสนกที่เอาคลิปน้องลงค่ะพี่น้อง
ค่ะ
มันบูมมาเลยเดะพี่ยาย
แม่น
เออเหมือนกับว่า เหมือนกับชะตาชีวิตแบบเพิ่นลิขิตไว้แล้วอะว่าแบบต้องเป็นอย่างงี้นะอ๊ายสุนทรภรณ์ต้องมาอยู่เป็นลูกพ่อจ๋าต้องมาแบบเป็นผู้คนที่โด่งดังผู้คนที่แฟน่คลับมักหน้าหลายตา
อืม ใช ค่ะ
เออ
ซึ่งถือได้ว่ามันเหมือนสวรรค์แต่งมาสวรรค์จัดสรรมาแบบนี้อะพี่น้อง
อืม
ค่ะ คือแบบแค่ระยะเวลา1ปีเต็มเนาะ แล้วอิหยังเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับฮอดวงของพ่อจ๋าพี่น้อง
ใช่ อืม
วงเสียงวิหคจากก่อนหน้านี้ที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว
ใช
มี่แฟนคลับ FC อยู่แล้ว แต่พ่ออีหล่าเขามาอยู่กับพ่อจ๋าพงศกร ก็เหมือนพลังรักจากแฟนคลับ FC ส่วนของน้องอ๊ะอายน่ะมาเสริมทับเข้าไปอีก
อืม แม่น
เหมือนกับว่าอีหล่ามาเติมเต็มใช่ไหมสาวคำพลอยเหมือน
ค่ะ แฮ่งบูมแฮ่งแบบคนแห่มาจ้างคนแห่โทรมาสิไปจ้างรถแห่จ้างหมอลำซิ่งจ้างเสียงวิหคคณะ
อืม ค่ะ
คือแบบพี่น้องมันบูมขึ้นมันจั่งใดล่ะยายมันประสบความสำเร็จอย่างมากเลยสำหรับบอสอะ
ใช่แล้วปีนี้อะตามที่เห็นเนาะพี่น้องจากที่เห็นสิ่งที่พ่อจ๋าพงศกรน่ะภายในปีเดียวที่อ๊ะอายสกุณาพรเนี่ยเขามาอยู่นะ
เออ ค่ะ อืม
พ่อจ๋าเพิ่นก็ได้ไปแบบ เอ้า คอนโด
อืม
แล้วก็วางแผนสิสร้างบ้าน
แม
แล้วก็
่น
หลายอย่างพี่น้องที่คือแบบ เติมเต็มอะสิ่งที่เติมเต็ม
ค่ะ
อืม
ใครอยู่ใกล้ครอบครัวหรือคณะหมอลำเสียงวิหคนี้คือ
สิเห็นเองเนาะ
ไผติดตามมาแต่ต้นก็สิรู้ว่าความเปลี่ยนแปลงของอีหล่ามันหลายส่ำใดนั่นเองค่ะแล้วก็จะคอยติดตาม
ค่ะ
support อีหล่าไปเรื่อยๆในช่องทางนี่แหละเนาะ
ค่ะ
คอยอัปเดตเรื่องราวอัปเดตผลงานอัปเดตให้แฟนคลับได้แบบมาติดตามอีหล่านี่ค่ะบางคนผู้เฒ่าเนาะนำบ้านเนาะเพิ่นก็
ค่ะ
FC เนี่ยแหละเพิ่นก็อาจสิเข้าบ่ถึงในเรื่องราวเป็นจุดเป็นจุดที่ว่าเออวันนี้อ๊ะอายสุนทรภรณ์ทำอันนี้นะวันนี้แบบมีคนมาว่าให้หนูอย่างงี้เราไม่ยอมเลยนะเนี่ยเออนี่พี่น้อง
อา อา ซึ่งบางคนพี่น้องถึงFC คือเบิ่งอีหล่าตลอดแต่ไม่รู้ทางแบบสิติดตามทางใดหรือบางเที่ยเข้ากลุ่มปิดก็บ่เป็นจั่งซี้
ค่ะ อา ค่ะ
เข้าไลฟ์กลุ่มปิดก็บ่เป็นจั่งซี้พี่น้องแต่ก็อยาก
อืม
เบิ่งอยากรู้ว่าแต่ละมื้อแต่ละวันอยากอัปเดตชีวิตของอีหล่าแต่ละมื้อแต่ละวันจั่งซี้นะ
แม่นค่ะ
ทางเราก็สิพยายามเก็บเกี่ยวความสุขมาฝากพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ไปนำกันเนาะสาวคำพลอย
แม่น ค่ะสำหรับวันนี้ก็มีข่าวเรื่องราวเพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเพจหรือช่องสองสาวนำพี่น้องค่ะไปก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะ